สวัสดีตอนเช้านะฮะ Good morning ทุกคนนะครับผม วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันเป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่เราจะพาทุกคนไปทำอะไร ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลัง ตื่นนอน และเรียกได้ว่ากำลังจะไปอาบน้ำ
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมซึ่งที่แรกเนี่ยที่เราตั้งใจจะไปเนี่ยก็คือที่มศวนั่นเอง ซึ่งที่เนี่ยก็คือมีแฟนๆเนี่ยเขาจัดแกลเลอรี่รูปภาพนะครับเป็น Documentary of Fluke นะฮะซึ่งก็ เห็นใน Twitter เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็น รวมรูปภาพตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าจะมีรูปอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่เราเสร็จที่มศวเนี่ยชมแกลเลอรี่เสร็จเนี่ยฟุกก็ตั้งใจว่าจะไปที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะไปร้านมูกิวาระนะครับผมซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นขายของลิขสิทธิ์เกี่ยวกับวันพีซนะฮะซึ่งถ้าใครติดตามฟุกมาก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่าฟุกเนี่ยชอบตัวการ์ตูนชอปเปอร์มากๆเลยเพราะว่ามันน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยนะฮะเราจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยเอาไปดูที่แรกกันก่อนดีกว่านะครับ ไปเลย
ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะเราก็ถึงที่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับที่แกลเลอรี่นี้ก็อยู่ที่มศวนะครับผมอยู่ตรงตึกนวัตกรรมนะครับผม ให้มาดูที่แรกก่อนเพราะมันอยู่ใกล้ทางเข้าที่สุดนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย Documentary of Fluke นะครับผมซึ่งนี่เขาจะเป็นธีมงานที่จัดแกลเลอรี่ในครั้งนี้นะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปแล้วก็มี standee ที่เขามาใช่ไหมอ๋อ โหมีป้ายไฟด้วย เขียนว่าฟลุกด้วยนี่ ณทัศน์ร้อยมีมนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นรูปที่เขาคิดว่าทำเราเป็นมีม
อันนี้งานรับปริญญาจำได้ อันนี้งานแฟนมีตพี่โอม
คือจริงๆจำได้หมดทุกงานเลยอะ คือทุกรูปเป็นมีมหมดอันนี้ครบร้อยหรือเปล่าต้องรับกันว่าครบร้อยหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้า ครบครบอยู่สบายใจละร้อยมีมจริงๆอ๋อมีโพสอีทเขียนให้ด้วยนะครับ มีภาษาเกาหลีด้วย อ่านว่าอันยองอาเซโย <laughs> ไม่รู้ไม่ใช่ อันนี้คืองานรับปริญญาอันนี้คืองาน เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนคือเป็นงานทำบุญที่โรงเรียนเก่าที่สวนบุญ คือของทุกรูปเขาเนี่ย รูปมาจากใครเขาก็จะมีเครดิตช่างภาพมาให้นะฮะแล้วก็จะมีแคปชั่นด้วยสวัสดีเจ้าแก้มก้อนของตัวน้าของมามีอ๋อ เฮ้ยอันนี้คืออะไร ถ้าเราแอบแกะเขาจะว่าเราไหม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปงานต่างๆนะฮะ มี วี ที อาร์ ด้วยใช่ไหมฮะเรามานั่งดู วี ที อาร์ กันไหม <laughs> ให้นั่งดูจริงๆ อ๋อเป็น วี ที อาร์ ที่เขาเรียกว่ารวบรวม ผลงานตั้งแต่ว่าเรื่องแรกนะฮะอย่างเรื่องแรกเนี่ยที่กำลังดูอยู่เนี่ยคือเรื่องเกียนฟิกชั่นนะฮะเป็นเรื่องแรก ที่ เป็นหนังเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เริ่มเข้าวงการเลยก็ว่าได้นะฮะ เดี๋ยวต้องไปขอให้พี่ๆเขาเนี่ยเอาลง YouTube นะฮะเราจะได้ไปตามดูกันนะ ข้างๆก็จะเป็นรูปนะครับผมก็จะมีทั้งแบบว่าผลงานเก่าๆงานเก่าๆแล้วก็รูปที่เพิ่งถ่ายมาเมื่อไม่นานมานี้ แต่รูปแบบนี้คือมันเหมือนกับ <laughs> พอมันเอามาถ่ายเอาเขาเรียกว่าอะไรพอมันมาเป็นรูปใหญ่ๆมันก็ทำให้เราได้แบบเออเห็นแบบ เห็นหน้าเราชัดขึ้นนะเราไม่ได้เห็นแบบรูปเราแบบ หน้าใหญ่ขนาดนี้ติดผนังบ้านนะฮะ New Infinity ด้วยนะฮะคือใครเอ่ย คุณ New Infinity อ๋อ อันนี้ก็สวยมากเลย มันจะไม่หล่นทับมาใส่เราใช่ไหมฮะถ้าเราไม่ไปจับมันมันก็ไม่หล่น อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ถ่ายสวยมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ
อันนี้วัยแสบสแลกค่ะน้องแอนนี่อันนี้มอนซ่อนผียอล่านะฮะ
อันนี้เรื่องเสียดายซึ่งเสียดายมากๆที่ไม่ได้ออนนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่น้องน้องน้ำเหนือ เรื่อง ทูตรัตติกาลนะครับผมนี่อันนี้ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ อันนี้ตอนถ่าย เอ็ม วี ของด้ายแดงนะครับเพลงของพี่บอย คือเขาเก็บมาแบบ ทุกผลงานที่เรา ผ่านมาเลยอ่ะ มีหลาย รูปมากที่เรารู้สึกว่า อย่างรูปนี้ฟุกไม่แน่ใจว่าฟุกเคยเห็นหรือยังนะเหมือนยังจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ตัวเองจำไม่ได้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่มาจัดแกลเลอรี่ให้ทุกคนได้ ย้อนดูตัวเองกลับมาดูเองก็ยังเหมือนกับได้หวนกลับมาคิดถึง อดีตของตัวเองนะฮะอ๋อมีลายเซ็นด้วยเขาเอามาใส่กรอบเลย <laughs> อันนี้คือเราจำได้คือเขาไปจัดงานวันเกิดของเราที่สยามอะไรนะครับ อันนี้ให้กลับบ้านแล้วฮะ จะไม่มีที่อยู่แล้วตอนนี้ มีหัวใจเป็นสีฟ้าอีกด้วยเขาบอกว่า my blue ตอนนี้นะครับผมเราก็ชมแกลเลอรี่เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเรามากๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่สามย่านมิตรทาวน์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม เติมพลังก่อน ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปร้านมูกิวาระเนี่ยเราก็จะไปหาอะไรรองท้องก่อนเพราะตอนนี้เนี่ย บ่ายโมงกว่าๆแล้วนะฮะยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะฮะขอไปหาอะไรรองท้องก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในร้านเรียบร้อยละก่อนอื่นเนี่ย ตั้งใจว่าจะมาหาขนมปังของโปรด แต่ว่า อยู่ไหนอ่ะ อ้าว หมดเหรอ น่าจะหมดจริงๆด้วยครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ ทุกคนรู้หรือยังว่าตอนนี้เนี่ยฟาร์มเฮาส์เนี่ยเขามีบริการ Delivery ส่งตรงถึงบ้าน เพียงแค่ทุกคนเนี่ย add ไลน์ไปที่ at farmhouse Thai นะครับผมเพียงแค่สั่งขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่เกิน สองถึงสาม วันทางฟาร์มเฮาส์เนี่ยก็จะจัดส่ง Delivery ส่งตรงไปถึงหน้าบ้านคุณนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ก็จะมีของอร่อยๆเนี่ยส่งตรงถึงหน้าบ้านทุกคนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยฟุกขอตัวไปสั่งก่อนแล้วกันนะฮะ
ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ ไลน์ ครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้กดที่เพิ่มเพื่อน แล้วก็กดคำว่าค้นหา จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่ ไลน์ ไอ ดี โดยพิมพ์คำว่า at farmhouse thai แล้วก็กดค้นหาครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอกับ ไลน์ Official Account ของ Farmhouse เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถส่งชื่อที่อยู่และก็เมนูที่เราต้องการสั่งได้เลยครับ
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่หน้าร้านมูกิวาระสโตร์นะครับผมซึ่งเป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับวันพีซนะครับที่เป็นลิขสิทธิ์แท้แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนๆวันพีซเนี่ยก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะฮะบอกเลยว่าข้างในของเนี่ย ของสวยๆน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะฮะก่อนอื่นนะฮะ อันดับแรกขออนุญาตไปหยิบ shopping bag ก่อนนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็พร้อมช็อปแล้วนะฮะ ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้างไปดูกันเลย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเลโก้ ซึ่งเราไม่มีที่เก็บแล้ว ดังนั้นเราต้องซื้อของที่เราซื้อไปแล้วเราสามารถใช้ได้จริงๆ เสื้อก็น่ารักมากเลยอะ เฮ้ย อันนี้เสื้อ เฮ้ย มีเสื้อฮู้ดด้วย คนเป็นเสื้อแขนยาว ตัวนี้เหมือนเรามีแล้วหนึ่งตัวอยู่ที่บ้าน ชอปเปอร์ ก่อนอื่นนะฮะ พามาดูตรงนี้ ที่อยากได้ นั่นก็คือ เราอยากได้แก้ว แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ ไม่เจอแล้ว ทุกคน น่ารักมาก หยิบไปละหนึ่งอัน อันนี้คืออะไรอ่ะมาสคอต ถุงช้อปปิ้งสีน้ำเงินน้องเป็นถุงช็อปอุ้ยถุงเท้าอุ้ยถุงเท้า เราพามาดูข้างหน้าดีกว่า เฮ้ย กระเป๋า ถ้าเราซื้อกระเป๋าไปเผื่อเราได้เดินทางไปต่างประเทศไงปีหน้าถ้าเกิดว่ามาเดินทางได้แล้วเราก็จะมีกระเป๋าแล้วล่ะ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยนะ เลือกไม่ถูกเลยอ่ะจริงๆ หันซ้ายหันขวา เฮ้ยตุ๊กตาชอปเปอร์ โอ้เลือกไม่ถูกเลยจะเอาอะไรดีมีชุดนอนด้วย ชุดนอนดีกว่า ไม่มีลายชอปเปอร์หรอ อยากได้ลายชอปเปอร์อ่ะ อันนั้นมาใช้ชุดนอนนะ มันคือชุดนอนทุกคน มันคือชุดนอนเด็กซึ่งเราเป็นเด็กเราใส่ได้ ตอนนี้นะครับผมก็ช็อปไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะได้เวลา เชือดเฉือนเนื้อนะครับผม รบกวนคิดเงินให้หน่อยนะครับ ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างไหมฮะ
เป็น add ไลน์เพื่อนๆตรงนี้ค่ะลดห้าเปอร์เซ็นต์
add ไลน์ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่ add ไลน์ไม่ไม่กี่วันละ ก็ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทุกคน ตอนนี้นะฮะ โอ้โห ขอ add ไลน์ก่อนนะครับผมทุกคนเพราะว่าถ้าใคร add ไลน์ตอนนี้เนี่ยก็ได้ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ ยกไม่ได้ให้ดูได้นะฮะ โอ้ บอกเลยฮะว่าคุ้มมากๆโอเคครับผมอ่าเสร็จแล้วก็กดรับสิทธิ์เลยใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับ เรียบร้อย ทุกคนรู้ยังฮะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าทุกคนช็อปเกิน สองพัน บาทเนี่ยทุกคนจะได้รับสิทธิ์จับฉลากใช่ไหมครับผม สิทธิ์จับฉลากเนี่ยทุกคนของรางวัลเนี่ยได้หมดขึ้นอยู่ว่าทุกคนจะได้อะไรรางวัลสูงสุดเขาบอกมาแล้วว่าเป็น
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์เหรอข้างหลัง
ไม่มีขายในประเทศไทย
ไม่มีขายในประเทศไทยด้วยแล้วก็มีของไหมฮะเอามีของอยู่ <laughs> มีของอยู่นะครับผมก็เป็นของที่แพงที่สุดในร้านนะฮะเรามาดูกันดูดีกว่าว่าฟุกจะมีดวงหรือเปล่า เฮ้ย นี่ครับ มาดูดีกว่าว่าฟุกจะได้อะไร เฮ้ย เจ เจ เจ็ด นะฮะ เสื้อ เลือกได้เลยไหมครับ
เนี่ย
อ๋อ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับดีครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่าลืมนะฮะมาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ มันมี paint กระเป๋าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใบละร้อยห้า
ใบละร้อยห้าสิบเก้าอะฮะแล้วก็เอาไป paint ได้เลยใช่ไหมฮะ
ด้านคือด้านนี้เลย
อ่าตอนนี้นะฮะทุกคนเราได้กระเป๋าไปมาแล้วนะครับพร้อมที่จะแต่งเติมสีสันเป็นลายของตัวเองนะฮะนี่ให้ดูตัวอย่างก่อน โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าของฟลุกเนี่ยจะเป็นลายอะไรนะครับผมไปดูกันดีกว่า อ่าโอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชะแดมตรงนี้เป็นกระเป๋านะฮะผม handmade นะฮะคือทำเองกับมือเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวกระเป๋าใบนี้เนี่ยฟลุกจะเอามาเล่นกิจกรรมแล้วก็แจกให้กับทุกคนดีกว่านะฮะใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้กระเป๋า handmade จากฟลุกไปนะฮะผมไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายนะฮะผมฝากรักษาน้องด้วยนะฮะนี่สามารถเราไปใส่ของช้อปปิ้งได้นะฮะ อ๋อ ตอนนี้นะฮะก็สนุกสนานมากๆเลยตั้งแต่ตอนเช้านะฮะที่เราไปแกลเลอรี่กันมาที่มสวใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่สามย่านนะครับผมร้านมูกิวาระนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยฟุกก็ต้องขอตัวก่อนนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครว่างๆนะฮะอยากช้อปปิ้งของวันพีชน่ารักน่ารักที่เป็นลิขสิทธิ์ของแท้ในประเทศไทยที่เดียวในประเทศด้วยนะฮะก็อย่าลืมมาที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามคลิปนะฮะและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าเนี่ยฟุกจะพาทุกคนไปทำอะไรนะฮะก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุกต้องขอตัวก่อนนะฮะ จะแอบไปช้อปปิ้งต่ออีกนิดนึงยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย